ฝันว่าได้แหวนครับ ฝันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าแหวนคือสัญลักษณ์ของสิ่งที่ผูกพัน มันอาจจะเรียกความทรงจำบางอย่างให้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นความรัก โอกาส หรือโชคดีที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าฝันว่าได้แหวนทองจากคนรัก แสงทองที่สะท้อนในฝัน เหมือนหัวใจที่เต้นพร้อมกัน สื่อถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจัง เราอาจจะได้เริ่มวางแผนอนาคตร่วมกัน บางคนฝันว่าได้แหวนเพชรที่ระยิบระยับ ความเปล่งประกายของแหวนเพชรเหมือนกับบอกว่าความพยายามของเรากำลังเห็นผล อาจจะหมายถึงชื่อเสียง ความสำเร็จ หรือความสุขจากสิ่งที่เราสร้างด้วยสองมือของเราเอง บางคนก็ฝันว่าได้แหวนจากคนแปลกหน้า เขามายื่นให้เราด้วยสายตาอบอุ่น ฝันนี้สื่อถึงโอกาสใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา บางคนก็เคยฝันว่าเก็บแหวนได้กลางถนน แหวนสะท้อนแสง เหมือนของมีค่าที่รอการค้นพบ แปลว่าเราจะเจอสิ่งดีๆโดยไม่คาดคิด ทั้งงานโอกาส หรือสิ่งที่หายไปนาน บางคนฝันว่าได้แหวนเงินเงาวับ แม้จะไม่หรูหรา แต่แหวนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคง หมายถึงชีวิตของเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงที่เรียบง่าย แต่มีความสุขนะครับ บางคนก็เคยฝันว่าได้แหวนทองคำขาว ที่ดูบริสุทธิ์และหรูในตัวของมันเอง เป็นสัญญาณของความรักที่ซื่อสัตย์ หรือความสำเร็จจากการตั้งใจจริง บางก็ฝันว่าได้แหวนเก่าที่มีรอยขีดบางๆ มันเหมือนของที่ถูกเก็บไว้นาน และมีเรื่องราวในตัวของมันเอง ฝันนี้สื่อว่าคุณยังอาจผูกพันอยู่กับอดีต และแน่นอนว่ายังไม่ลืมใครบางคน บางคนก็ฝันว่าใส่แหวนให้ตัวเอง ใส่ในนิ้วของตัวเอง ความรู้สึกทั้งมั่นคง อบอุ่น มั่นใจ ฝันนี้บอกว่าเรากำลังยอมรับคุณค่าของตัวเอง และเราพร้อมที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะเรามั่นใจละ และเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นด้วย บางคนก็ฝันว่าแหวนที่ใส่อยู่มันแน่น มันแน่นนิ้วจนถอดไม่ออก ความอึดอัดในฝันนั้นเหมือนเป็นภาระบางอย่างในชีวิต เตือนว่าเราอาจจะผูกพันกับสิ่งที่ควรปล่อยวาง หรือเรากำลังแบกความรับผิดชอบเกินความจำเป็น เกินตัวเองอยู่ครับ บางคนก็ฝันว่าแหวนหล่นหายจากนิ้วหลุดปลายนิ้วออกไปเลย เรารีบตามหานะ แต่หาไม่เจอ ฝันนี้หมายถึงโอกาสที่มันพลาดไป หรือสิ่งสำคัญที่เราอาจจะเผลอละเลยไป และสุดท้ายมันก็หายไป บางก็ฝันว่าแหวนครับมันแตกครึ่ง หักครึ่ง เสียงแตกทำให้ใจเราสั่น ทำให้เราตกใจได้ ฝันนี้บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของบางอย่างที่เราเคยมั่นใจมากๆ เช่นความสัมพันธ์ที่ยังไงก็คิดว่ายังไงก็ไม่พัง หรืองานที่เราทำอยู่คิดว่ายังไงมันก็เป็นคอมฟอร์ทโซน เป็นของตาย ที่ยังไงเราก็ทำได้แน่นอน แต่มันก็พังลงสิ้นสุดลง แต่ฝันนี้ก็เป็นการเปิดทางให้เราได้เริ่มต้นใหม่อย่างเข้มแข็งกว่าเดิมด้วยครับ แล้วก็มีคนเคยฝันว่าได้แหวนจากญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพ เราก็รับแหวนนั้นมา ด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ฝันนี้มันอาจจะหมายถึงการจะได้รับคำแนะนำดีๆ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจ บางคนก็เคยฝันว่าได้แหวนที่มีชื่อเราสลักไว้ที่แหวน และชื่อนั้นมันก็ส่องแสงออกมา ชื่อของเรามันก็ปรากฏออกมา ฝันนี้สื่อถึงการได้รับการยอมรับ การมีความภาคภูมิใจ หรือเราจะมีชื่อเสียงที่ดีขึ้นในอีกไม่ช้านี้ บางคนก็ฝันว่าได้แหวนเป็นคู่ครับ ได้แหวนคู่มา คู่กับใครสักคนนึง แหวนสองคนอ่ะพอเอามาประกบกัน มันก็ลงตัวด้วย ฝันนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อน หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้ บางคนฝันว่าอยู่ๆแหวนก็เปลี่ยนสีไปครับ เช่นจากสีทอง เป็นสีขาว บ้างก็จากสีขาวกลายเป็นสีดำ ฝันนี้แปลว่าความรู้สึกในใจ หรือสถานการณ์บางอย่างมันกำลังเปลี่ยนแปลง แต่อย่าเพิ่งกลัวไปครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงบางครั้งอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้น และบางคนก็ฝันว่าได้แหวนจากคนที่เขาตายไปแล้ว หมายถึงฝันเนี้ยหมายถึงเราจะได้รับการปกป้องจากอะไรบางอย่าง ที่อาจจะศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นความห่วงใย ที่คนเขาที่คนจากเราไปเขายังมีให้เราอยู่ บางคนฝันว่าแสงแหวนมีแสงสว่างในตัวของแหวนเอง แต่แสงนั้นมันไม่แสบตานะครับ มันเป็นแสงที่นุ่มนวลและดูอบอุ่นหัวใจ ฝันนี้หมายถึงแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือจิตใจของเราอะเริ่มจะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่ง เราพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง บางคนก็ฝันว่าทำแหวนหล่น และมีคนช่วยเก็บ และเขาก็ยื่นให้เรา พร้อมรอยยิ้มที่จริงใจ ฝันนี้สื่อถึงการได้รับความช่วยเหลือ หรือจะมีมิตรภาพเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราไม่คาดคิด บางคนก็ฝันว่าได้แหวนจากเด็กเล็กๆ เด็กตัวเล็กๆ เด็กน้อยยื่นแหวนให้เราด้วยรอยยิ้มที่สดใส ฝันนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์ใจ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นแรงบันดาลใจจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้ลุกขึ้นสู้ได้ บางคนก็ฝันว่าใส่แหวนอยู่ แล้วเราก็หมุนแหวนรอบๆหมุนไปมารอบนิ้วของตัวเอง ภาพมันเหมือนชีวิตกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างราบรื่น หมายถึงโชคดีครับ เริ่มหมุนเข้ามา เริ่มเข้ามาหาเรา หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลงตัว และเป็นประโยชน์ต่อเราอย่างน่าประหลาดใจ บางคนก็ฝันว่าแหวนหาย และอยู่ๆมันก็กลับมาอยู่ในมือของเราอีกครั้งหนึ่ง ฝันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการได้คืนครับ เราได้คืนในสิ่งที่เราเคยสูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งความหวัง ความรัก ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความมั่นใจในตัวเอง เราจะได้มันกลับมา บางคนก็ฝันว่าได้แหวนที่อยู่ในกล่องกำมะหยี่เหมือนในหนังครับ เราเปิดกล่องนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรง หมายถึงเราจะได้ข่าวดี หรือจะมีอะไรที่ดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาเราในไม่ช้า บางคนฝันว่าได้แหวนจากคน รักเก่า คนที่เราเคยรัก คนที่เขาเคยรักเรา เขายื่นแหวนให้เหมือนจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ฝันนี้สื่อถึงการปิดบาดแผลเก่า และรวมถึงการให้อภัยทั้งตัวเราเอง แล้วก็เขาด้วยครับ เราให้อภัยทั้งตัวเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งด้วย บางคนก็ฝันว่า ได้แหวน ที่มีรูปหัวใจเล็กๆ อันนี้แน่นอนครับชัดมากเป็นภาพฝันที่อบอุ่นหัวใจบ่งบอกถึงทั้งความรัก ความหวัง และความสุขในบ้านที่กำลังเบ่งบาน และสุดท้ายครับ บางคนฝันว่าแหวน วางอยู่บนหมอน และพอเราแตะมันแตะแหวนก็รู้สึกถึงความสงบ ฝันนี้สื่อถึงความมั่นคงในชีวิต หรือความรักที่เริ่มนิ่งแหละ และความสุขที่เรากำลัง มีอยู่ ประมาณนี้ครับ ความหมายโดยรวม การฝันว่าได้แหวน คือสัญญาณของการได้รับสิ่งที่มีค่าในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทั้งความรัก การงาน หรือความมั่นคงทางใจ ฝันนี้เตือนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ เพราะบางครั้งแหวนเล็กๆในฝัน อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขวงใหญ่ๆ ในชีวิตจริง ครับผม และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ ฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ